สวัสดีวัยรุ่น ทีสิสจารอู๋ ป่ามหานคร จารอู๋ขี้อวด <laughs> คือตอนแรกเนี่ยผมจะทำวิดีโอสอนกระบวนการการสร้างโปรแกรมทำทีสิสนี่แหละครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสอนยังไงดี ปกติก็แนะนำไปตามหัวข้อของแต่ละคนนะเนาะ แต่ละคนก็มีหัวข้อคนละอย่างกันถูกป่ะ คิดไม่ออกว่าจะสอนแบบกลางๆไงดีเนาะ ก็เลยเอาทีสิสของผมเนี่ยมาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังเป็นแนวทางก่อน ฟังแล้วดูเป็นแนวทางนะ อย่าลอกนะ อย่าลอกเด็ดขาดเลยนะ ใครลอกนะผมขอสาปแช่งให้ไม่มีแฟนเหงาตายกันไปเลย ป่ามหานคร ทีสิสจารอู๋ โอ้โห ทำตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม โคตรเก่า โคตรเก่าเลยเนาะ แต่ว่าได้รางวัลดีกีโชนะครับ น่า เป็นไง อวดสรรพคุณยานิดนึง ช่วงนั้นรู้สึกว่าผมอินหนังเรื่องอวตาร ฮ่อๆ เป็นไง มันกำลังมาเลยใช่ปะนอกจากหนังเรื่องอวตารเนี่ย ช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตมันเพิ่งเข้ามา YouTube YouTube อะไรเงี้ยเพิ่งเข้ามา แล้วก็สื่อเนี่ยเริ่ม present เรื่องปราชญ์ชาวบ้าน พวกที่ทำเกษตรกรแล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ดีกินดีอะไรแบบนี้ ก็เลยอิน ก็เลยชอบ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะแบบเกี่ยวกับการเกษตรรัวๆเลยนะครับ แต่ว่าพอศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นว่าพวกอุปกรณ์อาคารหรือว่าการศึกษาเรื่องต้นไม้มันเยอะ มันเกี่ยวข้องกันเยอะ แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่เชี่ยวชาญ ก็เลยไม่เอาดีกว่า ลองไปปรึกษาอาจารย์ดู อาจารย์เขาก็ไม่ได้ห้ามเนาะ อาจารย์เขาก็อินด้วย อาจารย์เขาเลยให้ไปดูหนังเรื่องนึงชื่อเรื่องว่า Into the Wild เอาแล้ว Adventure ธรรมชาตินะจ้า มีประโยคนึงในหนังเนี่ยเขาบอกว่า happiness only real when share ความสุขจะเป็นจริงได้ต่อเมื่อเราแบ่งปัน โอ้โห อิน โดน โดนครับ อันนี้แหละ ผมเลยเอาอันนี้แหละ เป็นตัวนำทางในการคิดทีสิสของผมนะ โดยที่ผมกะว่าจะเอาความสุขเนี่ยมาแบ่งให้คนเมือง โดยใช้พื้นที่ธรรมชาติเนี่ยนะครับ กลับเข้ามาสู่เมืองให้ได้เยอะที่สุด แล้วให้คนจะได้มาเที่ยวกันใกล้ๆ หรือว่าคนมีที่พักผ่อนมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ จุดเริ่มต้นของทีสิสผมก็อย่างนี้แหละครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ ทีสิสผมเนี่ยเป็นเชิงทดลองนะครับ เน้นไปที่การรับรู้ space แล้วก็ทดลองกระบวนการออกแบบมากกว่า มา เรามาเข้าจุดเริ่มต้นกระบวนการการสร้างโปรแกรมทีสิสกันเลยดีกว่าตอนแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมโฟกัสไปที่การรับรู้ก่อนว่าคนเนี่ยสามารถรับรู้ธรรมชาติได้กี่แบบ ก็เริ่มจากหูตาจมูกลิ้นกายเนี่ยแหละ แล้วก็ scope เข้ามาให้เหลือแค่ตากับกาย คือการมองเห็นและก็การสัมผัส ตาเนี่ยผมก็แบ่งเป็นว่า เฮ้ย เราสัมผัสธรรมชาติจากระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะ ส่วนการสัมผัสเนี่ยผมผมหมายถึงการ interaction ระหว่างมนุษย์กับ space ความช้าความเร็ว หยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอการรับรู้เนี่ยนะที่คิดมาตอนแรกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยคิดกิจกรรมนะครับ ว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นในโครงการผมเนี่ยจะประมาณไหนจะเป็นอะไรบ้าง คำว่าเดินเที่ยวเดินเล่นเดินพักผ่อนเนี่ยมันไม่พอนะครับ มันต้องจำเพาะเจาะจงไปแล้วว่าเดินทำอะไร เที่ยวเที่ยวยังไงเล่นเล่นยังไงพักผ่อนพักผ่อนอย่างไรบ้างเนาะพอเริ่มต้นแบบนี้เรารู้เรารู้คร่าวๆแล้วว่าเฮ้ยอยากจะให้คนมารับรู้พื้นที่ธรรมชาติในโครงการของเราอย่างไรเนี่ยผมเริ่ม list แล้ว list พื้นที่ธรรมชาติออกมา มีประมาณไหนบ้างจับ character ของ space ธรรมชาติเนี่ยมาเขียนเป็นไดอะแกรมง่ายๆว่า character ของพื้นที่เนี่ยจะประมาณนี้นะก็สรุปว่ามีสามประเภทหลักๆคือดิน น้ำ ไม้ เป็นพื้นที่ธรรมชาติหลักๆเลยที่เป็นตัวคิดในการออกแบบใช่ไหมส่วนจะมีพวกฟ้าลมแสงอะไรพวกนี้มาเป็นตัวเสริมของพื้นที่กิจกรรมดินน้ำไม้อีกทีหนึ่งคือธรรมชาติดินน้ำไม้เนี่ยนะครับมันจับต้องง่ายมัน control ง่ายกว่าเนาะผมเลยเอาไปเป็นตัวนำในการสร้างโปรแกรมของ thesis ผมนะ intention ของผมเนี่ยมีและมีจุดมุ่งหมายแล้วว่าผมจะเอาพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยแหละเข้ามาในเมืองใช่ไหมแต่ว่าผมก็ต้องไปดูอีกว่าเฮ้ยเอาเข้ามาในเมืองเนี่ยใครอ่ะใครจะมาใช้ของเราอ่ะ ก็เลยคิดคร่าวๆนะครับว่าคนที่ใช้โครงการผมเนี่ยจะประมาณไหนตอนนั้นนะผมก็คิดไม่ออกหรอกว่าผมอยากจะให้ใครมาใช้ใช่ไหมคนที่เขามาใช้เนี่ยเขาจะมาทำอะไรบ้างแต่พอเป็นพื้นที่ในเมืองเนี่ยผมก็นึกถึงพื้นที่สวนสาธารณะนะครับผมก็เลยไปสังเกตพื้นที่สวนสาธารณะดูว่าเฮ้ยคนที่ใช้สวนสาธารณะเนี่ยเขามาใช้ทำอะไรกันบ้างส่วนใหญ่ก็มาเดินเล่นปิกนิกออกกำลังใช่ไหมแต่ผมเนี่ยอยากจะเพิ่มเพิ่มกิจกรรมที่เป็น adventure เข้าไปในนั้นด้วยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบมาเติมพลังแป๊บนึงมาสูดอากาศบริสุทธิ์สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเลยเขียน storyboard ออกมาเป็นคนสามแบบฮ่าคนแรกเนี่ยคือคนทำงานเน้นใช้งานแบบแป๊บเดียวเดินเข้ามาโครงการปุ๊บแวะกาแฟแก้วนึงหรือว่านั่งชิลๆแป๊บนึงแล้วก็ออกไปคนที่สองเนี่ยคือคุณลุงที่แบบว่ามาออกกำลังกายในสวนหรือมาเดินเล่นชิลๆในช่วงตอนเย็นๆคนสุดท้ายคือเป็นวัยรุ่น adventure เข้ามาผจญภัยเลยแหละแบบว่ามีปีนเขาว่ายน้ำลอดถ้ำพายเรืออะไรแบบนี้ไปเลยเนาะไอคนทั้งสามคนนี้นะครับคนทำงานวัยรุ่นคุณลุงเนี่ยเป็นตัวแทนของ user ของผมที่จะเอามาช่วยคิดในการสร้างโปรแกรมในการออกแบบเนาะผมลองเขียน storyboard เนี่ยคือพยายามให้ตัวผมเองแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะรับรู้ร่วมกันกับผมว่าผมต้องการจะให้คนมีประสบการณ์ในโครงการผมอย่างไรนะครับถ้าเราพูดอย่างเดียวอะคนอื่นเขาจะไม่รู้เรื่องนะผมเลยลองเขียน storyboard ดูให้อาจารย์เขาดูนะครับรูปภาพก็ไม่ได้สวยอะไรมากหรอกแต่ว่ารู้เรื่องเข้าใจพอแล้ว <laughs> เหมือนเป็นแบบร่างกิจกรรมขั้นต้นนะเนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยครับพอผมเขียน storyboard เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาวิเคราะห์ storyboard ว่าเฮ้ยมันเกิดกิจกรรมอะไรบ้างวะคนที่เข้าไปเนี่ยมันเจอพื้นที่อะไรบ้างผมรู้นะครับว่าสิ่งที่ผมเขียนใน storyboard เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงในโครงการผมก็ได้พื้นที่ธรรมชาติอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้แต่มันจะต้องสร้างประสบการณ์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ผมเขียนมานั้นพอ get ปะให้มันได้ feeling หรือว่าให้มันได้ความรู้สึกเดียวกันกับที่ผมเขียน storyboard กลับไปอย่างเงี้ยนะครับผมเลยแบ่ง space พื้นที่ธรรมชาติของผมเนี่ยให้ได้ความรู้สึกแบ่งออกเป็นหกแบบใหญ่ๆด้วยกันก็คือประทับใจสบายสงบสงสัยตะลุยแล้วก็กดดันแต่ว่าตอนนั้นผมใช้คำไม่ค่อยเป็นเนาะผมใช้คำว่าไม่สบาย <laughs> เขียนไดอะแกรมที่ได้จาก storyboard นี่แหละแบ่งสีไว้เลยว่าเราอยากจะให้ผู้ใช้เนี่ยเจอพื้นที่แบบไหน แล้วก็มาเขียนสรุปอีกทีนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย จะมีความเป็นไปได้ในการรับรู้พื้นที่ธรรมชาติอย่างไรได้บ้างเสร็จแล้วผมก็ลองทดลองเขียนไดอะแกรม ความสัมพันธ์ของ Space ดู คล้ายๆกับเขียนฟังก์ชัน relationship diagram นะครับ แต่ว่าเป็น space ธรรมชาติที่ผมสร้างขึ้นมานะ ใส่ลงไปก่อนนะครับ คือมันเปลี่ยนแปลงได้แหละ แต่ว่าจะได้มีอะไรจับยึดหน่อย จะได้มีอะไรปรับปรุงขึ้นไปอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้ หลังจากที่ผมไปคิดว่า เฮ้ย โครงการผมเนี่ยน่าจะเป็นเชิงสวนสาธารณะแน่ๆ แล้วก็มี site ในใจไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยกลับมาปรับมา revise ผู้ใช้สอยอีกทีหนึ่งให้มันเหมาะสมกับที่ตั้งโครงการบริเวณนั้น ให้มันให้มันเป็นจริงมากขึ้นเนาะให้มัน real มากขึ้นหน่อย ก็ใช้ข้อมูลสวนสาธารณะกับการเดินลงไปสำรวจพื้นที่เนี่ยมาใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงผู้ใช้สอยของผมเนาะจากนั้นเนี่ยผมก็คิด scenario นะครับคือจำลองสถานการณ์ดูว่าคนแต่ละแบบเนี่ยจะเข้ามาทำกิจกรรมแบบไหนประมาณไหนบ้าง ลองพิมพ์มาดูเลยว่ามีกี่แบบมีกี่ type อะไรแบบนี้คือผมก็พยายามคำนึงถึงความเป็นไปได้หลาย ๆ แบบนะครับ โครงการผมค่อนข้างอิสระมากๆนะ มันก็มีความเอาแต่ใจของผมอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> จากนั้นผมก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปคิดเรื่องพื้นที่ใช้สอย จะไปหา area requirement แล้ว หายังไงวะ เอาละสิ เอาละสิ มีแต่พื้นที่ธรรมชาติทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่มีอะไรจับยึดเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนก่อน เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า function list ก่อนนะครับ ผมต้อง list มาดูก่อนว่าโครงการของผมพื้นที่ธรรมชาติของผมเนี่ยมีพื้นที่อะไรบ้าง ก็เริ่มจากการคิดหัวข้อใหญ่ๆก่อนนะครับ คือผมมีดินไม้น้ำใช่ไหมสามอย่าง อารมณ์ของพื้นที่ตอนแรกเนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมปรับลดมาให้เหลือแค่ สี่ อันแล้ว ให้มันง่ายหน่อยเนาะ ให้มันเหมาะสมให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ list มาเลยนะว่าลักษณะพื้นที่เนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องคิด ซึ่งการกำหนดประเด็นพวกนี้มันเป็นเป้าหมายของการออกแบบในแต่ละ space เลยนะว่า space แต่ละ space เนี่ยจะตอบคำถามเรื่องอะไร จะตอบกิจกรรมประมาณไหน แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้นะครับเข้ามาคิดให้ดีเลยว่าพื้นที่ธรรมชาติที่จะเอาเข้ามาในโครงการเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้าง ครั้งนี้คือเอาชัวร์ๆแล้วนะว่ามันจะเกิดขึ้นในโครงการนะครับ มันจะได้เป็นตัวหลักในการทำงานต่อไปเนาะพอได้ function list เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องกลับไปหามนุษย์อีกรอบหนึ่งเนาะจริงๆผมซีเรียสเรื่องประสบการณ์ของคนมากๆเลยนะครับ วนกลับไปแก้อีกแล้ว ใช่แล้วครับมันต้องแก้เนาะตอนนี้ผมมีพื้นที่ธรรมชาติทั้งหมดอยู่ในมือแล้ว แบ่งพื้นที่ธรรมชาติเป็นตามอารมณ์ต่างๆ แล้วด้วย แล้วผมก็มี user ที่ผมวิเคราะห์มาแล้วว่ามี scenario มีสถานการณ์แบบไหนบ้างที่เขาจะมาใช้ใช่ไหมผมก็เลยกลับมาเขียน function diagram อีกรอบหนึ่งนะครับ revise ใหม่ให้หมดเลย ซึ่งไดอะแกรมพวกนี้ต้องกลับไปตอบสถานการณ์ที่ผมสร้างไว้รองรับสำหรับผู้ใช้สอยต่างๆ ให้ครบให้ครบทั้งหมดครับ คือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แต่ว่าก็เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดนั่นแหละ แน่นอนว่าในโครงการของเราเนี่ยก็จะมีพื้นที่ธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีกิจกรรมอื่นๆด้วย เป็นส่วนบริการห้องน้ำร้านอาหารอะไรแบบนี้ มันก็จะได้ function relationship diagram ที่เป็นตัวรวมตัวใหญ่เนี่ยออกมา แล้วผมก็เก็บไว้เนาะ เก็บไว้ก่อน เพื่อใช้ในการออกแบบครั้งต่อๆไป ต่อมาเราก็จะมาเริ่มคิด area requirement วิธีคิด area requirement เนี่ยจริงๆมันก็หลอนๆอยู่นะ ปกติตอนเรียนเนี่ยเราคิดพวกห้องนอนห้องน้ำห้องประชุมคิดจากเฟอร์นิเจอร์ถูกปะแต่พอมันเป็นพื้นที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ กิจกรรมคือเที่ยวเล่นเดินชมดูพายเรืออะไรอย่างเงี้ยก็หลอนๆอยู่เหมือนกันไม่รู้จะคิดยังไง เริ่มผมเริ่มต้นก่อนเลย เริ่มต้นจากดูปริมาณคนที่เข้ามาใช้พื้นที่สวนสาธารณะ มันมีข้อมูลอยู่นะครับ ไปหาข้อมูลเอาได้เนาะเสร็จแล้วก็ลองคิดว่าช่วง peak ที่สุดเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าแบ่งเป็นแต่ละประเภทเนี่ยคนประเภทไหนจะเยอะที่สุดไอเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะผมบอกเลยนะผมว่าผมกะเอานะครับผมประมาณเอาเนาะผมไม่ได้ใช้ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นนะคือจังหวะนั้นก็ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีเงินทุนที่จะไปแจกใบปลิวทำแบบทดสอบอะไรอย่างนี้แล้วด้วยเอาก่อนเอามาเลย แล้วก็ list ออกมาเลยนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะประมาณคน maximum เนี่ยจะประมาณกี่คนต่อพื้นที่เนาะวิธีคำนวณนะครับวิธีคำนวณพื้นที่เนี่ยผมก็มาเอามาจากจำนวนคนสเกลของ space ที่ต้องการจะได้อารมณ์นั้นๆ อ้างอิงจากขนาดของจริงบ้าง แล้วก็ระยะเวลาของการประกอบกิจกรรมเนี่ยแล้วก็คิดไปเลยอย่างเยอะเนาะยาวๆไป สุดท้ายครับก็ออกมาเป็นตารางนะสรุปออกมาว่ามีพื้นที่อะไรบ้างขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ทำไดอะแกรมเปรียบเทียบขนาดของพื้นที่ก็เหมือนกับทำ function diagram นั่นแหละแต่แค่ให้เห็นขนาดของพื้นที่ด้วยนะครับตอนนี้เรามี user แล้วใช่ไหมเรามีฟังก์ชันแล้วเรามีข้อมูลที่พร้อมจะไปออกแบบจังหวะหนึ่งแล้วแต่เราขาดที่ตั้งอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องหาที่ตั้งก่อนนะครับ การเลือกที่ตั้งผมเนี่ยง่ายมากเลยคือว่าผมต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ต้องการเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมแล้วก็ต้องอยู่ในเมืองด้วยตอนนั้นเนี่ยนะผมเลือกที่จะทดลองลงบนพื้นที่สวนสาธารณะเดิม <laughs> สร้างทับสวนเดิมลงไปเลยผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ make sense เลยมันไม่ make sense เลยที่จะไปทำลายของเก่าแล้วก็สร้างของผมขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยสวนเดิมเขาดีอยู่แล้วนะแล้วก็ดีมากด้วยแต่ผมก็งองแงนะครับผมก็ต้องพยายามไป convince ไปโน้มน้าวอาจารย์เขาให้เขายอมมาแหละผมจะเอาตรงนี้เพราะผมชอบตรงนี้ <laughs> site ของผมเนี่ยนะครับอยู่ที่สวนสันติภาพแถวอนุสาวรีย์นะแน่นอนปุ๊บพอเลือก site ได้เสร็จปั๊บผมก็ทำการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ที่ตั้งมันอย่างหนักหน่วงเลย existing surrounding การเข้าถึงการสัญจรปริมาณคนความสูงของอาคารโดยรอบทำรูปตัด site เช็คเงาเช็คกิจกรรมเดิมแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการของผมเนี่ยทำให้หมดวิเคราะห์อย่างละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะเอาประเด็นพวกนี้มาเป็นตัวกำหนดการวางโซนนิ่งใช้ข้อมูลการวิเคราะห์ที่ตั้งนะครับและ user ที่เราวิเคราะห์มาตอนแรกเนี้ยมาเป็นตัวกำหนดตำแหน่งตรงไหนจะเหมาะกับกิจกรรมอะไรบ้างเหมาะกับพื้นที่ธรรมชาติแบบไหนจากทางเข้าเนี่ยคนจะเข้ามารู้สึกอะไรยังไงบ้างตาม function diagram ที่เราเรียงไว้แล้วตั้งแต่แรกนี่แหละ ภาคข้อมูล ทีสิสของผมจบแค่นี้ การสร้างโปรแกรมในการออกแบบของผมจบแค่นี้นะครับ คือผมมีแล้วผมมีโจทย์เรียบร้อยแล้วถูกปะว่าจะสร้างอะไรสร้างไปตอบคำถามเรื่องอะไร ใครเป็นผู้ใช้สอย ฟังก์ชันอะไรบ้าง ที่ตั้งตรงไหนเนาะมันก็ไปสู่กระบวนการออกแบบต่อไปได้เลยนะครับ เหมือนเราสร้างใบโปรแกรมตัวเองอะแหละ ตอนนั้นเนี่ยนะก่อนจะเข้า part ออกแบบนะครับ ผมก็ทดลองหาเครื่องมือหาวิธีการออกแบบเล่นๆดูก่อน เช็คดูก่อนว่าเฮ้ยพื้นที่ธรรมชาติของผมเนี่ยมันพอมีความเป็นไปได้ไหม แล้วมันจะเป็นไปได้ในวิธีการไหนบ้างอะไรแบบนี้มันมีแนวโน้มที่จะเอาไปออกแบบได้อย่างไร ซึ่งไอ้ของพวกนี้นะครับ เก็บไว้ในใจเนาะเก็บไว้ในใจก่อน เอาไปเป็นหัวเชื้อในกระบวนการออกแบบอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปจุดเริ่มต้นของงานสถาปัตยกรรมที่ผมทำไว้เนี่ย ผมแบ่งหัวข้อหลักๆ ไว้ว่ามีเรื่องคน บริบท มวล แล้วก็ผู้ออกแบบ ผมเนี่ยนะ ผมเนี่ยนะ เริ่มจากความอยากของตัวผมเองก่อนใช่ปะเริ่มจากนักออกแบบก่อน อยากจะเอาพื้นที่ธรรมชาติเข้ามาในเมืองใช่ปะแล้วก็ไปดูเรื่องคนว่าใครจะมาเข้าใช้ในโครงการของผมบ้าง แล้วก็ทดลองหาฟังก์ชันว่ามีฟังก์ชันกี่แบบ พื้นที่ธรรมชาติกี่แบบบ้าง revise เรื่องมนุษย์เรื่องกิจกรรมเนี่ยอยู่นานมากเลยใช่ปะแล้วค่อยไปหาที่ตั้งนะครับสามอย่างแล้วเนาะ เรื่องคนและเรื่องที่ตั้งและเรื่อง intention ของผู้ออกแบบและก็เหลือแต่รูปร่างรูปทรงทางสถาปัตยกรรมนะครับ ที่ผมยังไม่ได้พูดในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ผมก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปออกแบบไปทดลองตัดโมเดลเขียนแบบอะไรเงี้ยต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวว่าผมออกแบบยังไงเนี่ย ก็ไปดูคลิปที่ลิงก์ด้านล่างนะ ผมโพสต์วิดีโอที่ผมทำตอนนั้นนะครับ วิดีโอ Presentation ทีสิสของผมเนาะสมัยก่อนแล้วนะทำจาก PowerPoint นะครับ มันไม่ได้เฟี้ยวฟ้าขนาดนั้นเนาะคืออย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ทีสิสเนี่ยมันมีหลายประเภทโครงการเนาะ ทีสิสของผมเนี่ยเป็นโครงการเชิงทดลองนะครับ เรื่องความคุ้มทุนการตลาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยได้คิดเลยแหละ ไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำแหละ แต่สิ่งที่ผมทดลองอ่ะคือผมอยากจะรู้ว่าความฝันที่ผมคิดเนี่ยที่ผมอยากได้เนี่ยถ้ามันมีธรรมชาติจริง ๆ ในเมือง ถ้ามีธรรมชาติเจ๋งๆในเมืองเนี้ยคนในเมืองน่าจะดีป่ะมันก็น่าจะเจ๋งป่ะคนที่อยู่น่าจะมีความสุขนะครับ เราน่าจะมีพื้นที่พักผ่อนใกล้ๆที่นอกจากห้างสรรพสินค้าบ้างอะไรแบบนี้ ตอนนั้นผมคิดแค่นี้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะไม่จำเป็นจะต้องมีแนวทางเหมือนกับผมก็ได้ ทีสิสเนี่ยก็ไม่ต้องมาจากความฝันขนาดนั้นก็ได้นะครับ จะ museum จะโรงแรม จะหอพัก จะ office building จะคิดถึงความคุ้มทุน จะเริ่มจากการตลาด จะเริ่มจากวัสดุการก่อสร้าง งานระบบก็ได้ จะเริ่มจากอะไรก็ได้เลยนะครับสำหรับผมนะงานจะเจ๋งไม่เจ๋งเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ชื่อทีสิสหรือว่าจุดเริ่มต้นของงานออกแบบนะ มันอยู่ที่กระบวนการอยู่ที่ระหว่างทางมากกว่าว่าเราร่างกระบวนการสร้างกระบวนการออกแบบของเราอย่างไร กระบวนสร้างโปรแกรมของเราเนี่ยมันเจ๋งมันยอดเยี่ยมหรือมัน perfect ขนาดไหน ผมว่าผม value กับตรงนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยสำคัญเป็นอันดับสองนะสำหรับผมนะ ส่วน Production Presentation พวกนี้ถือว่าเป็นความทรงจำละกัน สิ่งที่เราคิดมันทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้เป็นในรูปแบบของ Presentation เท่านั้นเนาะใช่ปะเป็น ทู ดี เป็นโมเดล เป็นอะไรก็ตาม เป็นภาพ เป็น book เป็นอะไรอย่างเงี้ย ใครทำ Presentation ดีๆนะครับ มันก็ฟินเนาะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจนั่นแหละ เอาไว้เล่าให้ลูกหลานฟังได้ ส่วนใครนะครับที่สร้างโปรแกรมคิดว่าสร้างโปรแกรมของตัวเองเนี่ยยังหลงหลงงงงอยู่เนี่ยลองคิดถึงสี่เรื่องนี้แหละคนคิดถึงเรื่องบริบทคิดถึงเรื่องรูปร่างรูปทรงแล้วก็คิดถึงเรื่องเราเองว่าเราอยากจะอะไรเรายังไงบ้างอะไรแบบนี้เราจะเริ่มจากประเด็นไหนก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆไปตอบประเด็นอื่นๆขึ้นทีละนิดทีละนิดเนาะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องจะคิดถึงทุกเรื่องทีเดียวเงี้ยโอ้โหอาจจะไม่ไหวเนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลอกนะเว้ยอย่ามาลอกงานผมนะแค่นี้แหละสวัสดี ตอนตอนตันตอนตันตอนตัน ตอนนั้น